เร่งรีบ เร่าร้อนไม่เลิกราสามสิ่งที่เราควรจะคิดถึงในสถานการณ์ช่วงเวลาปลายโควิด น้ำมันขึ้น ปัญหาการเมืองปัญหาเศรษฐกิจบิตคอยน์ตก ผมไปถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆในแถวแถวบ้าน มีแต่ห้องที่ร้างปล่อยเช่า มีเศรษฐกิจ เราควรจะมาคิดว่า ชีวิตเราข้อหนึ่งเร่งรีบไปหรือเปล่า เราเร่งรีบเราอยากทำนู่นเราทำนี่เราเร่งรีบแล้วเรารู้สึกว่า อารมณ์เราก็ ปวดหัวโกรธง่ายมีปัญหาข้อที่สอง เราเร่าร้อนเรารู้สึกมีปัญหาเราอยากจะไปนู่นอยากจะทำนี่อยากจะไปถ่ายรูปเราอยากที่จะ ลงเฟซอยากจะกลับทำหลายอย่างอยากจะรีบ early retire แล้วก็เอาเงินที่เราได้ไปรักษาโรคที่เรา เจ็บป่วยไม่สบายจากการ เร่งรีบเร่าร้อนและข้อที่สาม เราไม่รู้จักเลิกรา เราไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งๆ กลับมาถามตัวเองว่าชีวิตของฉันเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตของฉัน มีปัญหาจะแก้ไขอย่างไรตายแล้วฉันไปไหนฉันรู้สึกเจ็บฉันรู้สึกป่วยฉันรู้สึกแย่แต่ ฉัน ไม่ยอมเลิกราฉันไม่หยุดที่จะอยู่นิ่งๆตรวจสอบชีวิต พระเจ้าบอกเราอย่างนี้บอกว่าในหนังสือโรมบทที่5ข้อที่8ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเร่งรีบรวดเร็วเร่าร้อนไม่เลิกราขนาดไหนหนังสือโรมบทที่5ข้อ8เป็นข้อที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับ โลกของเราปัจจุบันนี้คำบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนไม่ใคร ในข้อที่7ครับไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรงแต่บางทีจะมีคนตายเพื่อคนดีก็ได้ ฟังดีๆครับข้อ8แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักแก่คนเร่งรีบรวดเร็วเร่าร้อนไม่เลิกราแบบเรา พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะเมื่อเรายังเป็นคนบาป คนเจ็บคนป่วยฝ่ายวิญญาณ พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลาย จุดพลังใจวันนี้อยากจะให้ท่านคิดว่าชีวิตต้องเร็วขนาดนั้นไหม ต้องเร่าร้อนขนาดนั้น ทำไมไม่หยุดที่จะเลิกรา อยู่นิ่งๆโควิดกลับมาสู้กับเราเพื่อให้เราคิดว่าชีวิตของเรามันสำคัญจริงๆลองมาหาหนทางแห่งความรอดสิครับ ลองมาหาความรักที่ไม่มีขอบเขตที่พระเจ้าได้ตัดสินใจรักท่านในขณะที่ท่านยังไม่น่ารัก น่าสนใจมาก ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเมื่อโบสถ์ของเราเปิดเรียนเชิญท่านขอบคุณสำหรับการแชร์ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูจุดพลังใจจุดประสงค์แห่งชีวิตและ YouTube ของเราขอบคุณสำหรับการหนุนใจคอมเมนต์และการติดตามการนมัสการของเราทุกเช้าวันอาทิตย์ 9 โมง ขอพระเจ้าอวยพระพรจริงๆและอยากให้ท่านเปิดใจรับพระเจ้าผู้ทรงรักท่านอย่างไม่มีขอบเขตขอบคุณครับ